เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เอาละครับ แล้วก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายหน่วยที่ สี่ หน้าที่ สองร้อยห้าสิบห้า ข้อที่ เก้า แล้วนะครับว่าการกระทำใดที่ช่วยทำให้รถเครนคันนี้สามารถยกน้ำหนักได้มากขึ้น เมื่อ A คือด้านที่มีมวลถ่วง B คือด้านที่ใช้ยกวัตถุ และ C คือเสาเครนครับ ซึ่งการที่มีมวลถ่วงเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนกับว่าเป็นจุดหมุนนั่นเองครับผม ก็คือตรงนี้คือจุดหมุนครับ ตรงกลางของ C นี่คือจุดหมุน นี่ครับ จุดหมุน ซึ่งการที่จะยก ยกน้ำหนักได้มากขึ้น ยกน้ำหนักได้มากขึ้น ก็คือต้องเพิ่มโมเมนต์ โมเมนต์ฝั่ง B แล้วก็ลดโมเมนต์ฝั่ง A นั่นเองครับ เพราะถ้าโมเมนต์ฝั่งไหนมากกว่าเนี่ยก็จะเอียงไปทางฝั่งนั้นใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นแล้วโมเมนต์คืออะไรครับผม โมเมนต์เนี่ยก็คือแรงคูณกับระยะทางตั้งฉากจากแรงไปจุดหมุนใช่ไหมครับ สมมุติว่าโมเมนต์ของแรงนี้แรงที่มีทิศตั้งขึ้นนี้นะครับผมก็คือแรงนี้คูณกับทิศทางระยะทางนี้ครับผม เพราะว่าแรงเป็นทิศตั้งขึ้น เพราะฉะนั้นระยะทางก็เลยต้องต้องเป็นทิศแนวนอนครับผม โดย โดยเราจะดูทิศทางของการหมุนได้ยังไงก็คือเป็นทิศอย่างนี้เลยครับ เราจะเอาจากแรงเนี่ยทำถ้าเกิดว่าเป็นแรงที่ตั้งขึ้นก็คือจะจากด้านบนนะครับ ลงมาด้านล่าง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแนวนี้ก็คือเป็นทิศทางตามเข็มนั่นเองครับผม ก็คือเหมือนกับตามเข็มนาฬิกาทั่วไปเลย สิบสองนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา เอ้ยขอโทษครับ สิบสองนาฬิกา หนึ่งนาฬิกา สองนาฬิกา เช่นเดียวกันกับฝั่งนี้ครับผม ถ้าสมมุติว่าเป็นแรงตั้งขึ้นเนี่ย ก็ทำการลากไปที่จุดหมุน ก็จะเห็นได้ว่าเป็นวงกลมที่เหมือนกับเป็น สิบสองนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบนาฬิกา ก็คือตรงข้ามกับการหมุนของเข็มนาฬิกาปกติใช่ไหมครับ ก็เลยคิด ก็เลยบอกว่าเป็นทิศทวนเข็มนั่นเอง ซึ่งสมดุลก็คือทิศตามเข็มเท่ากับทิศทวนเข็ม ก็คือมันจะอยู่นิ่งไม่เอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าโมเมนต์ของฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากกว่าเนี่ย ก็จะเกิดการเอียงไปฝั่งนั้นนั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแรงที่ชี้ลงเนี่ย เราจะต้องทำการนี่แหละครับ ต้องทำการโยงจากด้านล่างขึ้นไปนะครับผม ห้ามแรงชี้ลงแล้วโยงจากด้านบนเด็ดขาดนะครับ ก็จะได้ทิศทางว่าทวนเข็มหรือตามเข็มนั่นเองครับ ซึ่งในข้อนี้เขาก็ให้ choice มาสี่ choice นะครับ ว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้สามารถยกวัตถุขึ้นได้มากกว่าเดิม ข้อ choice ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเพิ่มน้ำหนักด้าน A ข้อสองก็คือเพิ่มความยาวด้าน A ข้อสามก็คือเพิ่มความสูง C แล้วก็ข้อสี่ก็คือเพิ่มความยาวด้าน B ครับ ข้อสามเพิ่มความสูง C เนี่ยให้ตัดออกไปก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าตำแหน่งที่จุด ตำแหน่งที่จุดหมุนอยู่เนี่ยไม่ว่าจะสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงเท่าไหร่เนี่ยสุดท้ายแล้วแรงก็จะวัดเป็นทิศแนวนอนแบบนี้เท่านั้นครับผมเพราะว่าแรง A เนี่ยก็คือชี้ลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแรงที่วัดก็เพราะฉะนั้นระยะทางที่วัดก็ต้องเป็นแนวนอน B ก็เหมือนกันครับผม B เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้มันยกขึ้นได้เนี่ยแรงก็คือจะต้องเป็นชี้ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำการ เพราะฉะนั้นระยะทางที่วัดก็คือเป็นระยะทางจากแนวนอนมาแบบนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการเพิ่มความสูงของ K เนี่ยจึงไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับผม แล้วเราก็มาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเราอยากจะให้โมเมนต์โมเมนต์ของฝั่ง B นี้เป็นทิศทวนเข็มหรือตามเข็มครับ ตึ๊บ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 ก็คือจะเห็นว่าเป็นทิศบนซ้ายก็ล่างมาขวาใช่ไหมครับก็คือเป็นทิศทวนเข็มนั่นเองแล้วโมเมนต์ของฝั่ง A ล่ะครับผมตึ๊บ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 ก็คือเป็นทิศ นี่ครับผมเป็นทิศ ชื้อ ก็คือเป็นทิศเหมือนกันครับผมเป็นทิศทวนเข็มเหมือนกันนั่นเอง ซึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทำให้มันยกได้มากขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องเพิ่มอ๋อ เราก็จะต้องทำการเพิ่มโมเมนต์ที่ทำให้ช่วยในการยกก็คือเพิ่มโมเมนต์ทวนนะครับผม เพิ่มโมเมนต์ทวน เพิ่มโมเมนต์ทวนครับผม เพิ่มโมเมนต์ทวนนั่นเองครับเพราะโมเมนต์ฝั่ง B เนี่ยก็คือโมเมนต์แบบนี้ใช่ไหมครับผมลดโมเมนต์ฝั่ง A จริงๆคือลดโมเมนต์ที่ เป็นของวัตถุนะครับลดโมเมนต์ที่กดวัตถุลงซึ่งก็คือเป็นโมเมนต์ที่มาจากวัตถุนั่นเองกดวัตถุลงซึ่งโมเมนต์ที่มาจากวัตถุเนี่ยจะเห็นได้ว่าวัตถุเนี่ยมีน้ำหนักที่ลงด้านล่างใช่ไหมครับผม ลงด้านล่างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โมเมนต์ของวัตถุก็คือจะเป็นโมเมนต์ตามนั่นเองครับผมโมเมนต์ตามเพราะว่ามีทิศนี่เลยครับมีทิศบนขวาล่างซ้ายคือเป็นทิศตามเข็มนาฬิกาปกติเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเพิ่มโมเมนต์ทวนที่เป็นทิศทางตรงข้ามกับโมเมนต์ที่กดวัตถุลงใช่ไหมครับผม ฝั่ง B และ A เพราะฉะนั้นวิธีการเพิ่มโมเมนต์ทำได้ยังไงบ้างครับ การที่เราจะเพิ่มโมเมนต์ได้เนี่ยก็คือจะต้องทำการ เพิ่มแรงเพิ่มแรงใช่ไหมครับหรือไม่ก็เพิ่มระยะทางตั้งฉากจากแรงนั่นเอง นี่ครับผม เพิ่มแรงหรือไม่ก็เพิ่มระยะทางตั้งฉากจากแรงซึ่งเราจะทำได้ยังไงครับ การที่เราจะเพิ่มแรงหรือเพิ่มระยะทางตั้งฉากจากแรงเนี่ยเราก็จะต้องทำการที่ ต้องทำการทำให้การแรงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับผมซึ่ง วิธีการที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือการที่จะเพิ่มแรงเนี่ยก็คือเพิ่มน้ำหนักด้าน A ใช่ไหมครับกับเพิ่มความยาวด้าน A นั่นเองแต่ทำไมถึงเพิ่มความยาวด้าน B ไม่ได้ทำไมถึงเพิ่มความยาวด้าน B ไม่ได้ครับเพราะถ้าเกิดว่าเราเพิ่มความยาวด้าน B เนี่ยจริงอยู่มันจะเป็นการเพิ่มโมเมนต์ทวนด้วยแต่ว่ามันก็จะเป็นการเพิ่มโมเมนต์ตามที่เกิดจากวัตถุด้วยเช่นเดียวกันครับผมเพราะฉะนั้นสู้เราไปเพิ่มเอาแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวก็คือจะเป็นการเพิ่มโมเมนต์ทวนฝั่งเดียวเลยก็คือเพิ่มทั้งแรงและก็ระยะทางตั้งฉากจากแรงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็จะตอบว่าเป็นทั้ง ข้อหนึ่งและก็สองนะครับ ตอบว่าเป็นทั้ง การกระทำการกระทำหนึ่งและสองก็คือตอบข้อกอไก่ครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้ ข้อนี้ก็คือเราก็ต้องหาว่าเราจะทำการเพิ่ม โมเมนต์ได้ยังไง อันนี้ขอโทษนะครับ ลูกศรลงนี้มาจากที่ว่าถ้าเกิดว่าโมเมนต์เท่าเดิมแล้วเราเพิ่มระยะทางเนี่ยเราก็ต้องลดแรงใช่ไหมครับถึงจะทำให้โมเมนต์เท่าเดิม แต่ในกรณีนี้เรากำลังคิดถึงว่าเราจะทำไงเพื่อที่จะเพิ่มโมเมนต์ เพราะฉะนั้นถ้าจะเพิ่มโมเมนต์เนี่ยเราก็ต้องเพิ่มทั้งแรงแล้วก็เพิ่มทั้งระยะทางตั้งฉากจากแรงใช่ไหมครับ ก็คือดูลูกศรสีเขียวอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งการเพิ่มแรงก็คือเพิ่มน้ำหนักด้าน A หรือเพิ่มความยาวด้าน A นั่นเองครับผม แต่เราไปเพิ่มความยาวด้าน B ไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะเพิ่มโมเมนต์ที่ส่วนทิศทางกับโมเมนต์ทวนที่เราต้องการครับผม เพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบว่าการกระทำหนึ่งและสองนั่นเอง ใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็สามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จดบันทึกความรู้ไว้ ทบทวนง่าย สบายตอนสอบ อู้